ซื้อมาเยอะจังเลยนะคุณ
ทำยังไงก็ยังไม่รู้
ขอบคุณนะ
ตัว คนในใจก็เลยต้องร้อนตัว ทำยังไงจะบอกเธอ ทำยังไงถ้าเธอไม่รู้ตัว จะแบกรั
ไม่กินหน่อยเหรอ
ก ไว้อย่างไร
ไม่เอา
จะแบกรัก ไปนานเท่าไร อย่าทำร้ายกันอีกเลยอย่าทำร้ายกันอีกเลยโอ้ใจเอ๋ย
ใครบอกว่าของเล่นเด็ก
จะแบกรักไว้อย่างไร จะแบกรัก ไปนานเท่าไร อย่าทำร้ายกันอีกเลยอย่าทำร้ายกันอีกเลยโอ้ใจเอ๋ย โอ้ใจเอ๋ย โอ้ใจเอ๋ย
วันนี้สนุกจังเลยนะคุณ อิ่มด้วย ขอบคุณนะคะ ที่พาฉันมาเที่ยวสนุกอย่างเงี้ย
ผมดีใจนะที่คุณชอบ ไว้วันหลังเรามาเที่ยวกันอีกก็ได้ เอ้ย
อะไรเหรอคุณ
เอ้ย เอ้ย
อะไรอะคุณ คุณเป็นอะไรไปอะ นี่คาดเบลด้วยสิคุณ ระวังสิคุณระวัง เป็นอะไรอะคุณ
นี่คุณอย่ามายุ่งกับผมนะ
ก็คุณขับ แบบนี้ไม่นั่งแล้วนะ จอดสิฉันบอกให้จอดรถไงคุณ ฉันบอกให้จอดไง ระวังคุณ
พี่ต้อ พี่ต้อฟื้นแล้วเหรอคะ
เอ้ย
ลูกเป็นไงบ้างอะเจ็บมากไหมลูก
ผมจะไปหาเอ้ย ผมจะไปหาเอ้ย
แกจะไปไหนไม่ได้นะ
พี่ต้ออย่าเพิ่งลุกเลยค่ะพี่ต้อเพิ่งขับรถชนนะคะ
น้องเด็กคนนั้นเป็นยังไงบ้าง พี่ถามว่าปุริมานเป็นยังไงบ้าง
น้องอาการไม่ค่อยดีตอนนี้ยังไม่ฟื้นแม่ก็ดูแลอยู่กับ น้าปริมกับตาแพ้
พี่ต้อจะไปไหนคะ พี่ต้อจะไปไหนคะ
ลูกยังไม่แข็งแรงนะลูกจะไปไหนไม่ได้นะ
พี่ต้อ
ผมไม่เป็นไรครับพ่อ
พี่ต้อคะ
ต้อ
แม่ เจ็บมากนะลูก เจ็บนะลูก
หมอเขาบอกว่า มีกระดูกสันหลังเคลื่อนแล้วก็เลือดคั่งในสมองแม่ ต้องรอดูอาการคืนนี้ก่อนนะฮะ
ขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ครับ ยายเพิงหัวกระแทกแรงมากครับ ถ้าฟื้นเร็วก็คงจะดีแต่ ถ้าไม่ฟื้นก็คงต้องผ่าตัดฮะ
ให้แม่เจ็บแทนดีกว่านะลูก ให้แม่เจ็บแทนลูกดีกว่านะลูก
แม่แม่แม่
เปรม
แม่ใจเย็นๆนะ แม่จ๋าแม่
เปรมเปรมออกไปข้างนอกก่อนดีกว่านะเปรมนะ เปรม ไปลูกไป
ไม่เป็นไรแม่
ให้ลูกพักผ่อนนะลูกพักผ่อนนะ
แม่
จะประคุณคุณพระคุณเจ้าช่วยด้วยเธอ อย่าให้หนูเพิงกับยายปริมต้องเป็นอะไรไปเลย
แต่เปรมไม่เป็นอะไรหรอกคะแม่
ต่อกับอีกคนหนึ่งลูกไปพักผ่อนดีกว่าไหม เดี๋ยวจะเป็นอะไรไปอีกคนหนึ่งนะ
ผมพักไม่ได้หรอกครับคุณแม่ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะผม คนเดียว
ตอนนี้ฟิฟ300 จูล
300 จูลค่ะ
1 2 3 เคลียร์
หมอ
คุณแม่คะ
แม่ผมเป็นไงบ้างอะครับ
ฟื้นหรือยังคะหมอ
หมอตรวจพบว่าคนไข้เป็นโรคหัวใจครับ พอมันมีเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจก็เลยเกิดอาการหัวใจวายเฉียบพลัน
เอ้ยปริม
ตอนเนี้ย หมอต้องขอเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด 24 ชั่วโมงก่อนนะครับ
นี่ผมขอเข้าไปดูแม่หน่อยได้ไหมฮะ
เชิญครับแต่ดูได้ไม่นานนะครับ
ไปด้วย
ต่อ พ่อถามหน่อยเถอะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมรถถึงชนอย่างนี้
ผมเห็นเอื้อยครับพ่อ
พี่ต้อเห็นคุณเอื้อย มันจะเป็นไปได้ยังไงคะพี่ต้อ คุณเอื้อยตายไปนานแล้วนะคะ
แต่ผมเห็นจริงๆนะครับพ่อ เอื้อยยังไม่ตาย ผมก็เลยรีบขับรถตามไปจนไม่เห็นรถที่ตัดหน้ามา ผมก็เลย หักหลบ
อย่างนี้เองเหรอ แค่คุณคิดว่าคุณเห็นผู้หญิงที่คุณเคยรักเนี่ยแล้วเกือบทำให้ผู้หญิงที่ผมรักเนี่ยเสียไปอย่างนี้เหรอ คุณคิดว่าคุณเสียใจเป็นคนเดียวใช่ไหมคุณศักดิ์การแล้วถ้าเกิดแม่น้อง
แพ้แพ้แพ้ลูกแพ้ แพ้ แพ้น้าเสียใจนะลูกน้าเสียใจ อย่าโกรธต้อเลยน้าขอโทษลูกขอโทษจริงๆนะ ต้อเป็นไงบ้างลูก
ฉันเข้าใจนะคะ ที่คุณโกรธพี่ต้อ เป็นฉันฉันก็คงจะโกรธเหมือนกัน แต่ที่ฉันอยากจะบอกคุณก็คือ พี่ต้อเองเขาก็เสียใจไม่น้อยไปกว่าคนอื่น กับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดในวันนี้ ฉัน ขอโทษแทนพี่ชายของฉันด้วยนะคะ คุณจะโกรธเขาก็ได้ถ้าคุณต้องการ แต่อย่าเกลียดเขาเลยนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจริงๆ นับปริมกับน้องเพิงจะต้องไม่เป็นอะไร คุณเชื่อฉันนะ
คุณแพรพูดถูก เพราะผมคนเดียว ทุกอย่างมันถึงได้เป็นแบบนี้
ไม่เอานะต้อลูกเอ้ย อย่าพูดอะไรแบบนี้นะลูกนะอย่าไปโทษตัวเองเลย ทุกอย่างมันเป็นอุบัติเหตุอะลูก
ไม่ใช่อุบัติเหตุหรอกครับแม่ เด็กคนนั้นเตือนผมแล้ว แต่ผมไม่ยอมฟัง ผมมัวแต่จะดื้อรั้นทำแต่สิ่งที่ตัวเองต้องการ รถมันถึงได้ชน
คิดได้อย่างนั้นมันก็ดี แกจะได้เลิกเอาแต่ใจสักที
โอ้คุณก็คนหนึ่งจะพูดทำไมนะอย่างเงี้ย ลูกยิ่งกำลังเสียใจอยู่
มันก็เป็นจริงอย่างที่คุณพ่อพูดนะครับคุณแม่
ไม่เอานะลูกไม่เอา ไม่พูดอะไรละ นอนดีกว่านะพักผ่อนนะลูกนะ แม่รับรองเลยว่าแม่จะทำให้สองคนนั้นปลอดภัยจะไม่ยอมให้เขาสองคนเป็นอะไรเด็ดขาด ต้องเชื่อใจแม่นะลูกนะ นะ คุณอยู่กับลูกนะเดี๋ยวฉันมา นอนลูกนอน
ชุติมาน ผมขอโทษ คุณต้องไม่เป็นอะไรนะ คุณต้องฟื้นขึ้นมาสิ
เลือดที่คั่งในสมองก็ไม่มีอะไรเป็นอันตรายแล้ว ในตอนนี้ผมเป็นห่วงอยู่เรื่องเดียว
เรื่องอะไรครับ
กระดูกสันหลังของคุณปุริมานเนี่ยกระทบกระเทือนมากอาจจะส่งผลให้ อวัยวะส่วนล่าง อาจจะใช้การไม่ได้
คุณหมอจะบอกว่าน้องผมจะเป็นอัมพาตเหรอฮะ
ผมใช้คำว่าอาจจะเท่านั้นทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างขึ้นอยู่กับคนไข้ คุณปุริมานอายุยังน้อย ยังคงแข็งแรง ร่างกายอาจจะฟื้นตัวได้เร็ว ในบางกรณี แค่ทำกายภาพบำบัดไม่นาน ก็กลับมาเป็นปกติ
คุณ หมอว่ายังไงบ้างคะ
หมอบอกว่าน้องอาจจะพิการแม่ แพ้ไม่รู้จะทำยังไงแล้วแม่ แม่ฟื้นขึ้นมาช่วยแพ้หน่อยได้ไหมอะแม่ แม่ แม่แม่แพ้คิดไม่ออกแล้วอะ แม่ฟื้นขึ้นมาดิแม่ แม่ น้องจะเดินไม่ได้แล้วอะแม่ แม่ฟื้นขึ้นมาก่อนดิแม่ แม่
ลึกลง